รู้จักเอาอกเอาใจพ่อเลี้ยง เนี่ยอีกหน่อยอ่ะทรัพย์สมบัติทั้งหมดอ่ะก็ต้องตกเป็นของลูกแน่ๆเลย
แม่ไม่มีสิทธิ์ว่าพ่อนะคะ แต่อย่างน้อยอ่ะ พ่อก็มีศักดิ์ศรีมากกว่าแม่ ไม่น่าด้านทำทุกอย่างเพื่อเงินแบบนี้หรอก
ปิง กลับมาเดี๋ยวนี้นะ ปิง
แม่ฉันที่ทิ้งฉันไปเมื่อสิบปีก่อน กลับมาทวงสิทธิ์การเลี้ยงดูฉันจากพ่อ
พ่อหนูไม่ไปนะ แม่ทิ้งพวกเราไปอย่างไม่ยายดีอ่ะ ตอนนี้จะพาหนูไปอยู่ด้วยเนี่ยนะ หนูไม่ไปอ่ะ ยังไงหนูก็ไม่ไป
ยังไงลูกก็ต้องไป ลูกไม่มีสิทธิ์ต่อรองอะไรทั้งนั้น
พ่อ แทนที่พ่อจะคัดค้านทำไมพ่อถึงพูดแบบนี้อ่ะ ถ้าหนูไปแล้วใครจะช่วยดูแลพ่อล่ะ
เพื่ออนาคตที่ดีกว่า ลูกเก็บข้าวของแล้วไปอยู่กับแม่เถอะ
วันออกเดินทาง พ่อออกบ้านแต่เช้า ไม่อยู่ส่งฉันขึ้นรถ ตั้งแต่จำความได้ นี่คือครั้งแรกที่ฉันกับพ่อต้องห่างกัน ตอนนั้นฉันอายุได้เจ็ดขวบ แม่ทิ้งฉันกับพ่อไว้ลำพัง
ชม
แม่หนีไปกับชายอื่น ชายที่มีฐานะดีกว่าพ่อ แล้วไปสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ในเมือง พ่อรู้ทั้งรู้ว่าแม่มีชู้ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะเป็นห่วงแม่ แถมยังเอาเงินให้แม่ติดตัวไปอีกด้วยหลังจากที่แม่ทิ้งพวกเราไป พ่อดูแลฉันเป็นอย่างดี เราแทบไม่ห่างกันเลย พ่อไปไหนก็จะพาหนูไปด้วยทุกที่พ่อทำหน้าที่ทั้งบทบาทคุณพ่อและคุณแม่ได้ดีมาก พ่อสอนฉันทำงานบ้าน ทำกับข้าว พ่อเป็นคนน่ารัก
พ่อคะเดี๋ยวเราหนูเอาป้อนให้นะคะ
ไหนดูซิ <laughs> มันเค็มไปนิดหนึ่งแล้วลูก
อ๋อเหรอหนูขอชิมหน่อยค่ะ อืมก็ไม่เห็นเค็มนะคะ
<laughs> เพราะว่านะ วันหลังอ่ะ ลูกต้องใส่ซอสให้น้อยลงนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
จำไว้นะลูก
ค่ะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราต้องกินให้อิ่มท้องก่อน
ค่ะ
ถึงจะมีแรง ที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆได้
ค่ะ
แท้จริงแล้ว พ่อกำลังปลอบใจฉัน และปลอบใจตัวเอง สอนฉันให้รู้จักการรับมือกับอุปสรรคที่ผ่านเข้ามา
เยี่ยมมากเลยลูก รู้จักเอาอกเอาใจพ่อเลี้ยง เนี่ยอีกหน่อยอ่ะทรัพย์สมบัติทั้งหมดอ่ะก็ต้องตกเป็นของลูกแน่ๆเลย
ฉันพยายามช่วยงานบ้าน ทำความสะอาดบ้าน กวาดบ้านถูบ้านทำกับข้าว สิ่งที่ฉันทำไปทั้งหมด เพียงเพราะฉันอยากแสดงให้พวกเขาสองคนรู้ว่า พ่อของฉันที่บ้านนอก สอนฉันมาดีแค่ไหน ฉันคือผลผลิตที่น่าภูมิใจของพ่อฉัน
อืมคุณ ฝีมือทำกับข้าวปิงปิงเนี่ยใช้ได้เลยนะ
อืม ปิงปิงอ่ะไม่เพียงทำกับข้าวเก่งนะคุณ ผลการเรียนก็ดีด้วย อีกหน่อยอ่ะต้องสอบเข้ามหาลัยพวกจุฬาธรรมศาสตร์ได้แน่ๆเลย อย่างเงี้ยต้องให้รางวัลนะ
อืม
แม่คะ หนูจะกลับไปอยู่กับพ่อแล้วนะคะ
คุณ เดี๋ยวก่อนคุณ ฟังฉันก่อนคุณ ปิง แกตกถังข้าวสาร ทำไมไม่รีบคว้าโอกาสนี้ไว้ แกอยากกลับไปกัดก้อนเกลือกินแบบพ่อแกหรือไง ชาตินี้ทั้งชาติก็เป็นได้แค่คนจนๆตลอดชีวิต ทำไมสอนไม่รู้จักจำ
แม่ไม่มีสิทธิ์ว่าพ่อนะคะ แต่อย่างน้อยอ่ะ พ่อก็มีศักดิ์ศรีมากกว่าแม่ ไม่น่าด้านทำทุกอย่างเพื่อเงินแบบนี้หรอก ทิ้งหนูกับพ่อมาสวยสู่อยู่คนเดียว แม่เห็นแก่ตัว
ปิง กลับมาเดี๋ยวนี้นะ ปิง
ณ เวลานั้น ฉันพูดความในใจที่เก็บไว้มาตั้งแต่เด็ก ไม่รู้ว่ามันพอจะสะกิดต่อมบาปบุญคุณโทษแม่ได้บ้างไหม ไม่รู้ว่าลึกๆแล้ว แม่เคยรู้สึกผิดกับพวกเราบ้างหรือเปล่า
พ่อคะ ทำไมพ่อกินหมี่เปล่าๆล่ะคะ ไหนพ่อเคยสอนหนูว่า ไม่ว่าชีวิตจะเจออุปสรรคแค่ไหน ก็ต้องกินแต่ละมื้อให้อิ่มอร่อย เพื่อที่จะได้ผ่านทุกๆอุปสรรคไปให้ได้ไม่ใช่หรอคะ พ่อ ปล่อยหนูไปแบบนั้นอะไม่กลัวหนูไปมีชีวิตสุขสบายและไม่กลับมาหาพ่ออีกหรอคะ พ่อต้องอยู่คนเดียวไปตลอดชีวิตเลยนะ
ปิงปิง ถ้าหากว่าวันนั้นน่ะ ถ้าพ่อไม่ให้หนูไป ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่ง หนูอยากไปอยู่ในเมือง หรืออยากลองใช้ชีวิตอยู่ในเมือง หนูจะโทษพ่อได้ว่าพ่อกีดกันอนาคตที่ดีของลูก แต่พ่อก็ดีใจนะ ที่ลูกกลับมาเร็วกว่าที่พ่อคิดไว้อะ
พ่อ ตั้งแต่หนูจำความได้อะเราก็มีกันอยู่แค่สองคน หนูอะไม่มีวันทิ้งพ่อไปไหนหรอกนะ
อือฮึ
หนูอะอยู่กับพ่อมีความสุขที่สุดแล้ว พ่อ พ่อคะ ต่อไปเนี้ยหนูจะเป็นคนทำกับข้าวให้พ่อกินทุกมื้อเลยนะคะ หมี่เนี้ยไม่อร่อยหรอก เดี๋ยวหนูไปทำอะไรอร่อยให้กินนะ
ขอบใจมากลูก